เดี๋ยวนะ
11
สวัสดีครับทุกคน เขินๆเลยว่ะ <laughs>
ได้อ่านคอมเมนต์
สวัสดีครับ วันนี้ยูยูไม่ได้ส่ง food support ก็เลยจัดอาหารในกองที่เรามาดูเมนูแรกกันนะฮะ เมนูแรกนะครับ ก็คือ นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะแม่อันเนี้ย
<laughs> คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบที่กินแต่หมูกรอบ อันนี้เรียกว่าอะไร
ไม่รู้
เมนูที่สองฮะ
หมูอะไรสักอย่างเหมือนซี่โครงหมู
ดูเป็นเหมือนซี่โครงหมูหรือกระดูกหมู
ซี่โครงหมู
เมนูต่อไปเป็นเมนูที่ผมน่าจะ enjoy มากที่สุด คือนี่เลย ไก่ทอดพริก
ใช่ไหม
มันเป็นเหมือน
พริกอะไก่คั่วพริกอะไร
มัน นะ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะดูเป็นเหมือนเป็นหนังไก่ไง เป็นหนังไก่ ต้องลองชิม มีอีกหนึ่งเมนู นี่ฮะ แม่นี่เรียกว่าอะไร
เออไก่ผัดพริกแกง
ไก่ผัดพริกแกงเป็นไงทุกคน แต่ละเมนู ของโปรดผมทั้งนั้น
กินได้กี่อย่าง
<laughs>
กินได้กี่อย่างก่อน
เราเริ่มกันที่หมูกรอบก่อน นี่
ใส่ไข่เจียวมา
เดี๋ยวมีไข่เจียว
ตามไข่เจียว
จะอยู่อย่างไร ถ้าโลกนี้ไร้ไข่เจียว อยากเห็นผมกินผักเปล่า อยากเห็นผมกินผักไหม กินผักโชว์ดีกว่า
อาหารธรรมชาติ เฮ้ย
โชว์กินผัก
กินผักเฉย
โชว์กินผัก โชว์กินผัก นี่เป็นไง โชว์กินผัก
ไข่เจียว
มีเดี๋ยวคนบอกสวัสดีครับแม่ยุ้ย <laughs> ทำไมดอกไม้มันเยอะจังอ่ะ60 70
เขาให้กิฟต์ไง
ขอบคุณครับ เวลามีคนส่งเยอะต้องขอบคุณเขาด้วยถูกไหม
<laughs> นั่นคือ
ขอบคุณครับ
แม่ค้าไลฟ์
อ๋อเหรอ อาจจะต้องพูดแบบขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกคนด้วยนะครับ นี่มาแล้วทุกคนเมนูโปรด เราจะขาดมันไปได้ยังไง ไข่เจียวเนี่ย เราจะขาดมันไปได้ยังไง
ไม่ต้องบอกว่าวันนี้ที่เขาไม่ได้ส่งปูเพราะมันไกลมาก เราอยู่ไกลมาก
มันอยู่ไกลมาก
นครชัยศรี
นครชัยศรีส้มโอขาวลูกสาวสวย
ใช่ใช่ใช่จังหวัดนครปฐม
สวัสดีครับทุกคนร้อนไหมฝนตกไหมเหรอครับ
ตกเมื่อกี้
ตอนแรกเหมือนจะตกนะ
มันจะตกแล้วไง
ตกแล้วนิดนึงครับแต่มันกลายเป็นว่า
อืม อืม
มันไม่มีแดดเลยวันนี้ทุกคนดูดิ ไม่มีแดด ไม่มีแดดเลย เรามาลุ้นกันว่าจะเป็นไข่เจียวจืดหรือไข่เจียวเค็ม กำลังดี ดีเลย
คุณส้มโอฝากหน่อย แฟนคลับบอก
พริกติดฟัน
เห็นไหม
ไหนอะ ใช่อย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่พริกครับ อันนี้เป็นเส้นเลือดแตก หมอฤทธิ์บอกว่าต้องรักษา มันไม่ใช่สิวด้วย ตรงเนี้ย กินข้าวกันยังครับเนี่ยทุกคน
หนูเอาน้ำ
มาไลฟ์ช้าไปหน่อยเห็นบางคนบอกว่า เบรกกินข้าวแล้วจนกลับไปทำงานแล้วก็คือ คิดยังไม่มาเลย นิ้วโป้งเป็นแผล อ๋อ พริกติดนิ้วอันเนี้ยของจริง น้ำเปล่าอะไรครับแม่ขอบคุณครับ
น้ำเปล่าเทให้หมด
อันนี้เขาเรียกว่าหนังไก่สามรสเหรอ อันนี้คือหนังไก่สามรสเหรอ มีแต่เค็มกับเผ็ดอ่ะอีกรสชาติหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ มันไม่หวาน อ๋อคือไก่สามรสต้องมีรสหวานด้วยเหรอ เดี๋ยวขอลองกินอีกทีหนึ่ง
มียาอยู่ในถุงถุงหนึ่ง มียาอยู่ในถุงถุงหนึ่ง
มีรสหวานนิดนึง อ๋อมันจะต้องมีเผ็ดเค็มหวาน เลยเรียกว่าเป็นสามรส พี่สิงห์อยู่ไหนพี่สิงห์น่าจะอยู่บ้านนะครับ ใช่อ๋อวันนี้พี่สิงห์ไปเรียนร้องเพลงใช่ วันนี้พี่สิงห์ไปเรียนร้องเพลงครับ อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อย คิดอยู่เหมือนกันว่าแบบไลฟ์เล่นเกมกับพี่สิงห์ไปเลย แต่คือเล่นเกมทีหนึ่ง 3-4 ชั่วโมงเลยนะจะนั่งดูกันได้ไหม กินผักอีกไหมครับอ่ะ ได้ <coughs> อ้อนก่อน อ้อนแล้วจะกินผัก อ้อนให้ดูก่อนเร็ว ให้กินผักอีกใช่ไหม อ่ะ แหมพิมพ์อ้อนสิ <laughs> ไหนอ่ะ
โอ้ยฉันต้องให้ไลฟ์บ่อยแล้วลูกได้กินผัก
<laughs> โอเคโอเคมีคนอ้อนแล้วมีคนอ้อนแล้ว มีคนอ้อนแล้ว
กินไม่ได้สักที
อืม
เป็นไงพี่คิด
ครับพี่ดุยครับ
เอาเลยพี่ยุ้ยเล่นแป๊บนึง
จ้ะ
ทักทายหน่อย
โอ้สวัสดีครับผม
อันนี้ดาราดังนะ
พี่ดุย
โอ้นี่
ดาราดังนะทักตัวมากนะ
นี่พี่ชายผมครับ แต่ดูแล้วไม่รู้ใครหน้าแก่กว่ากัน
โอ้ยผมตู้พี่ไม่ได้หรอก
แต่ถือว่าดีอยากจะไปคอนเสิร์ตด้วยไม่แน่
โอ้ขอบคุณครับ
ไปบริการ
เป็นบริการเลยเหรอโอ้ขอบคุณครับพี่ดุยเอาแล้วต้องขึ้นเวทีด้วยแล้วแหละ
ยังไงกดติดตามผมด้วยนะดูจงบอกพี่จะได้ครบ1,000 คนนะ ผมไม่ครบสักทีเป็นปีแล้วเนี่ย
<laughs> ฝากไปติดตามพี่ดุยด้วยครับ
นี่พี่คิด
พี่ดุยอายุเท่าไหร่นะ
พี่ยุ้ยสุดยอด อ๋อปีนี้อายุ50ครับ
ปีนี้อายุ50แล้วแม่พี่ดุยอายุเท่าไหร่
ครับ 52ครับ
52อ๋อ
ครับผม
ก็คือ
ให้คิดกันเราเองนะครับ
ครับ แม่มีลูกตอน2 ขวบ
ครับผม โอ้คนกดไลค์เพียบเลยโหคนต่างประเทศด้วย
นี่มี love from ฟิลิปปินส์
โอ้ขอบคุณมากโอ้อย่างนี้ถ้าได้ดอกไม้เยอะต้องแบ่งคนละครึ่งแล้วเนี่ย
love from ฟิลิปปินส์ด้วย ทัก
โอ้ยนี่เห็นไหมเขาเล่น
ทายก่อน
TikTok เก่งกว่าเธออีก
ทักทายเป็นภาษาฟิลิปปินส์ก่อนพูดก่อน Mabuhay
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 เขาเล่น TikTok เก่งกว่าเธอ
Mabuhay
เฮ้ย
Mabuhay
ไอตรงเนี้ยถ้าบิดนี่มีเสียงด้วยนี่
พ่อเมีย
เฮ้ย
เห็นไหมครับของแปลกครับในกองไม่มีอะไรเยอะ
เฮ้ย Love you from Indo ด้วย
<laughs> โอ้สวัสดีครับชาวอินโด
Selamat malam
Selamat malam โอ้ขอบคุณของขวัญพี่คิดด้วยครับโอ้อย่างนี้ต้องมีทิปให้แหละ
จริง มีเสียงตลอดเลยอะจับตรงไหนก็มีเสียงไหมเนี่ย
มีครับผม
อย่างจับตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้ก็มี
<laughs>
เอ้ยพี่ดุ๋ยไม่ธรรมดา
เกิดมาก็เป็นอย่างนี้ครับผม
เกิดมาก็มีเสียงเลย
มีเสียงเลยครับ
สมมติว่าแตะเฮ้ย แตะ
<laughs> <laughs>
ตอนนี้ยดา
คนเราต้องมีโอ้ขอบคุณรางวัลด้วยครับผมโอ้
ถามจริงแล้ว
โอ้ขอบคุณครับโอ้พี่ดุยขอบคุณให้ด้วยคือปกติอ่ะผมไม่รู้ผมเพิ่งเคยไลฟ์เมื่อวานครั้งแรกอันนี้ครั้งที่สอง
โห อย่างนี้ นี่ครั้งที่สอง
คือเวลามีคนส่งของขวัญให้เราต้องขอบคุณ
เมื่อวานไลฟ์ตื่นเต้นมากไม่เคยรู้
ขอบคุณด้วยครับ
เรา
ใน TikTok
ขอบคุณมากมากขอ
ต้องขอบคุณเขาด้วย
ไม่ไลฟ์สด
ให้กลับเป็นพันพันล้านเท่าเลย
อ๋อใช่โอเคอ๋อต้องอวยพรเขากลับไปด้ว้ย
โอ ใช่ครับ
ขอบคุณสำหรับของขวัญขอให้กลับไปหาทุกๆคนเป็นร้อยๆเท่าเลย
ให้รางวัลเรามาเนี่ยโอ้ FC เขากันเองมากเขาไม่ถือตัวครับ
ใช่
โอ้รางวัลใหญ่เลยขอบคุณครับผม
FC ก็กันเองมากเจอบางทีเดินตบหัวเลย FC อ่ะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
<laughs> หยอก
ไม่ได้ข่าวว่าเขาให้หวยแม่นมากนะ
โอ
บางทีพูดขึ้นมาพี่ยุ้ยบอกว่าบางทีก็ถูกเฉยเลย
้
ไม่แต่ว่างวดที่ผ่านมาคุณเพิ่งถูกไป
ใช่
เพิ่งถูกหวยของอะไรไป
อ๋อละหวยลาวครับ
อ๋อได้ไปเท่าไหร่
8เอาได้20 บาท87
87
ใช่ที่บอกที่กองนะ
ที่บอกที่กอง
บอกเหมือนกัน
ตำรวจมาจับไหมเนี่ย
นี่เขาก็เพิ่งถูกหวยมา
ตำรวจมาแล้วนะตำรวจมาจับ
เอา ตัวใครตัว <laughs>
เนี่ยมีคนบอกสารมัดเสียงสารมัดเสียงสวัสดีคร
ขอบคุณมากเลยนะ สวัสัดีครับสลามัดเสียง
บ
โอ้โห
มี a lot of love from Turkey ด้วยนี่
โอ้ขอบคุณครับผม วันนี้ยกกองครับโอ้แต่งชุดตั้งแต่8 โมงเช้าพี่คิด
เดี๋ยวพี่ดุยมากองตั้งกี่โมง
ก็ 6 โมงเช้าก็
มาตั้ง6 โมงเช้า
ไอ้คนรถเขาบอก ผิดเวลาครับมันให้พ่อตื่น6 โมงเช้า
วันนี้มันไม่ได้เริ่มกอง10 โมงเหรอคุณพี่
ใช่ ไม่ได้เริ่มกอง10 โมงแต่จริงๆอ่ะ มันบอกให้พ่อตื่น9 โมงก็ได้ไอ้นี่ดันมาให้พ่อมาถึง7 โมงเช้ามีแต่กับข้าว เดินเวลาผิด
คือพ่อมาถึงกองตั้งแต่7 โมงเช้าแต่วันนี้เราเริ่มกองกัน10 โมง
ใช่ใช่ ใช่ พ่อเลยเครียดไปนิดนึง
พ่อก็เป็นยาว มานอนรอสิ
<laughs> นอนรอโอ้โห
โอ้ยนี่ love from มาเลเซียด้วยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับที่ให้รางวัลมาเริ่ม
โอ้ขอบคุณครับนี่ใส่หมวกใส่หมวก
โอ้ รางวัลหมวกด้วยสวัสดีครับโอ้ย
โอ้ยพี่ดุยยังรู้เลยอะว่าหมวกคือรางวัลน่ะ
เธอเนี่ยไป
ใช่
เรายังเข้าใจว่าเป็น
อยู่ไหนมา
ใช่เพราะเคยไลฟ์สดคุณแม่
ฟิลเตอร์อยู่เลย อ๋อ
โอ้ขอบคุณดวงใจด้วยครับโอ้โห love
เธอไปอยู่ไหนมา
Love from
love
ไต้หวัน
โอ้ love from Taiwan แล้ว thank you
ไตก้าโหพูดถึงไตก้าโห
ใจเก้าโห มันต้องไปเรียนภาษาจีนกัน
ผมก็ได้แค่คำทักทายเหมือนกันนะครับใช่เพราะแฟนๆเขาพูดมา
โอ้หัวใจด้วยโอ้โหหัวใจเยอะเลย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้อย่างนี้ต้อง
นี่มี love from ลำลูกกาด้วย
โอ้โห
<laughs> ลำลูกกา
โอ้อย่างนี้ไม่ยุ้ยนะอย่างนี้ต้องมีติ๊บแหละโอ้ดูดิเพียบเลย
love from Thailand
โอ้โห
นะเดี๋ยวปิดกล้องเดี๋ยวเราให้ติ๊บลังหนึ่ง้
โอ ขอบคุณมากเลยนี่เห็นไหม
อุ้ย ลังหนึ่งนะ
โอ้โห
ยูยูจริงๆอ่ะยูยูจริงๆอ่ะเหมือนกับว่าทุกคนในกองบอกว่าทุกคนในกองบอกว่าจริงๆอ่ะอาหารขนมอ่ะไม่ต้องเลย
<laughs> ดูดิ สุดยอดนะครับ
ขอเป็นลังก็พอ
ฮะ
ใช่ไหม
เอาเบียร์ดีกว่าพี่ ผมว่าเอาเบียร์กินกับพ่อดีกว่า
เลย เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
<laughs> โอ้รางวัลอีกแล้ว
อันนี้ หลายๆคนแบบผมว่าหลายๆคนอ่ะคุ้นพี่ดุยอยู่แล้วพี่ดุยก็คืออยู่กับพี่หม่ำเป็นคนแบบดูแลจัดการหลายๆต่าง
คุณพี่ดุยนะ ผมนวดตลอดทั้งคืนน่ะนวดทั้งวันถ้าวันไหนเหตุการณ์ไม่ปกติก็นอนกับพ่อนะครับ
ใช่คือจริงพี่ดุยนวดดีมากนะ
ครับ
นวดแบบโหย
พ่อเคยเป็นหมอนวดมาก่อน
อ๋อเป็นหมอนวดมาก่อน
ไป เรียนมา
เหรอคือเคยเป็นหมอนวดแต่ไม่ได้เคยไปหาหมอนวดอย่างนี้ไม่เคย
แต่ไม่เอ่ยชื่อ อ๋อไม่ได้เคยไปหาครับเป็นบางทีครับผม
อ๋อไปมาบางทีไปหา
สงสัยอยู่คณะด้วยกันเลยเนี่ย พี่ยุ้ยสงสัยไปอยู่ด้วยกันเลย
เอาไปเล่นนะเอาเล่นนะ
นี่เป็นพระเอกที่กันเองมาก
โอ้โหครับ
ครับโอ้นี่ถ้าเป็นบริการพี่ยุ้ยนะ
ไม่ผมเป็นแฟนคลับพวกพี่ด้วย
พี่ยุ้ย สมมติว่าเป็นบริการพี่เนี่ย
เป็นบริการเจอยูยูต้องทำไงสมมติเจอยูยู
อ่ะ อ่ะ
โอ้นี่ถ้าผมต้องยืนเข้มนะ
ต้องทำไง ต้องยืนเข้ม
อืม
ว่าดูได้มีใครจำผมได้ไหมนะ โอ้แล้วใส่สูทด้วยนะวันนั้นนะโอ้
โอ้โหพี่ดุยจะใส่สูทด้วยเหรอโอ้ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ดูดิ อาจจะใส่สูทมาเดี๋ยว ใส่สูทมาเป็นบริการพี่คิด
อ่ะ
สักงานหนึ่งดูดิเป็นไง
โอ้โหผมขอบคุณไว้ก่อนเลยพี่ดุยใช่ผมว่าแฟนๆผมเจอพี่ดุยอ่ะไม่กลัว
ครับ มีโอกาส ไม่กลัวครับ
น่าจะวิ่งมาพูดคุยด้วยมากกว่า
อ๋อ ไม่กัดครับผม
อ๋อใช่พี่ดุยไม่ดุพี่ดุยไม่ดุใช้คำว่าไม่ดุดีกว่า
โอ้รางวัลเพียบเลยโอ้ขอบคุณมากครับที่ให้ดวงใจทั้งเพลงัโอ้ได้เย่หมดเลย
ขอบคุณคร บ ผมต้องร้องเพลงให้ฟังแล้วล่ะแบบเนี้ย
ไอ้จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
พี่อ่างเดินผ่าน
ไออาเตยเตยเตย ไปอยู่ก็ได้มั้ง
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณจ้า
โอ้นี่น้องเขาเป็นพนักงานเสิร์ฟดีมาก
พนักงานใช้คำว่า
โอ้ใช้คำว่าพนักงานใช้ว่าเป็นฝ่ายสวัสดิการดีกว่า
โชว์หน่อยโชว์ก็หน่อยโชว์ก็หน่อยพนักงานเสิร์ฟสวัส
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดิการ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขอบคุณครับไลฟ์ TikTok อยู
นี่แฟนคลับเพียบเลย
่
โอ้เดี๋ยว
ไลฟ์ TikTok อยู่โอ้ยมีคนบอกว่าให้กินข้าวไปด้วยลูกไม่กินแล้ว
สุดยอดเลย
<laughs> มัวแต่เมาส์ คือปกติอะคิดไม่ค่อยกินผักพี่ดุย แฟนๆเขาบอกว่าอยากเห็นคิดกินผักทีเนี้ยถ้าจะให้เห็นคิดกินผักเขาก็ต้องอ้อน
ใช่ใช่
ต้องพิมพ์อ้อนมาถ้าอ้อนแล้วเราถึงจะ
แล้วถ้าพิมพ์อ้อนมาแล้วจะได้กินผัก
เราก็จะกินผักโชว์พี่ดุยกินผักปะปกติ
ใช่
พี่ดุยกินผักปะ
กินครับ
แบบชอบผักชอบผักอะไรมากสุด
กินครับ ต้มผัก แต่ว่าจะลวกก่อน
ชอบยอดข้าว
พี่ดุยกินยอดข้าวหรือเปล่า
ยอดข้าวหรือว่าจะเป็นผักบุ้งไฟแดงอย่างนี้นะ
อุ้ยผักบุ้งไฟแดงผมชอบมากผมชอบมาก
สุดยอดเลยพ่อเพิ่งจะไป
พ่อทำอาหารอะไรอร่อย
โอ้โหทุกเมนูเลยมึง
พ่อหม่ำทำอร่อยทุกเมนูเลยเหรอ
เมนูเลย
อ๋อ
มันจะไปชาร์จไปกันได้ประเดี๋ยวมาไล่สดต่อ
ได้เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาขอบคุณครับพี่ดุย
แบบเปรี้ยงเลย
น่ารัก พี่ดุยแวะมาคุยด้วย กินคะน้าหน่อยเดี๋ยวน้าน้อยใจฮะ อะไรวะเนี่ย มุกไหนเนี่ย บรรยากาศที่กองสนุกมากครับเพราะว่า คือเหมือนพี่ๆเขาแบบ เป็นคนเฮฮามีมุกเยอะอะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยแบบ บรรยากาศกองจะไม่ค่อยเงียบ จะเฮฮาตลอด ฝนตกตอนแรกตกไปนิดนึงนะครับ ก็ดีขึ้นละ
ให้เราต้องส่ง เขาต้องแต่ง
มีคนถามว่าพี่สิงห์ where
เราต้องแต่งโชว์เดี่ยวยังคะพี่โอแค่
He going to learn singing practice with ครูก้อง เดี๋ยวแล้ว from เวียดนามด้วย
โอ้ ถือว่ายินดีครับที่จะมาเป็นไลฟ์สดให้พี่คิดนะครับ
ครับ โอ้ขอบคุณมากพี่ดุ่ยขอบคุณเหมือนกันนะครับ พี่ดุ่ยก็เป็นคนดังเอาจริง
โอ้ โหมีคนรู้จักไหม
กินแล้วไม่ใส่
เหมือนคนรู้จัก
เนี่ยมีคนทักด้วยเหรอ
เขาถามว่าไปถ่ายที่ไหน
อ๋อถ่ายที่วัดละมุดครับแถวนครชัยศรี
ใครแวะมาส่งส้มโอได้นะ
นครชัยศรีคำขวัญนี่อะไร
คำขวัญส้มโอหวาน มะขามหวาน
ลูกสาวสวยอมวยอึมป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เราก็พูดเดาๆไป
พูดมั่วๆ อุ้ย วีเขาบอกว่าอะไรอ่ะ we love บูรัต Can you say we love บูรัต ไหนพูดหน่อยพี่ดุ๋ย we love บูรัต
We love บูรัสครับผม่
แน แน่
ติดตามผมด้วยครับพี่ดุ่ยจงโมนะครับ
แน่พี่ดุ๋ยจกบก
โอ้ให้รางวัลเพียบเลยพี่
เคยไปถ่ายที่นี่กับพี่คิดด้วยเหรอ
ขอบคุณมากครับ เฮ้ยมีคนให้รางวัลเราแล้วเราก็ต้องขอบคุณเราต้องอวยพรเขากลับไปใช่ไหมพี่ดุ๋ย
อายุวันโนสุขังพลังสา
สา
ธุ
ไม่ได้มาจากเรื่องสาธุนะ
อ๋อ <laughs> นี่เข้ากันได้แล้วไปไลฟ์สดที่บ้านนะจะไปขายของอะไรบ
อืม
อกพี่ดูได้นะ
อืม
จะขายของอะไรเสื้อผ้าบอกได้เลยไลฟ์สด
คอนเสิร์ตพีรยาปาร์ตี้วันที่15เจอกันเลย
นี่จะไปเป็นอาจจะไป <laughs>
<laughs> มีคนพิมพ์สาธุด้วย
มี ครับสาธุครับผม
สาธุ
โอ้โหมือนอกท่านเลย
เจอพี่ดุ๋ยต้องไปขอพี่ดุ๋ยถ่ายรูปด้วยนะยูยูรู้เปล่า นี่เขาคนดังนะ
ขอบคุณมากครับผม ที่อะไรวันนี้อะไร
ไหน
ยาวเลยอ่ะ
เลื่อนดูหน่อยซิเลื่อนดูหน่อย ไหนพี่ดุ๋ยไหน
อะไรวันนี้
วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยที่กองฝนตกไหม
ใช่ครับ ออกตกเขากำลังหยุมหยิมหยุมหยิมครับ
แต่ว่ามันหยุดแล้วเนาะพี่ดุ๋ยเนาะแล้ว
หยุดเลยครับมีคนปักตะไคร้ครับ
ก็ไม่มีแดดเลยอ่ะ ไม่ใช่พี่ดุ๋ย
ไม่ใช่ครับถ้าผม ตอนแรกว่าใจเจ๊ก็ปักตะไคร้ เจ๊ก็บอกเดี๋ยวกลัวน้ำท่วม
มันพายุมันจะเข้าดิอย่างผมปักได้ไหมเอ้าผมปักได้ไหม
โอ้ยอย่างนี้มีสิทธิ์เลยไม่มีตก ถ้าน้องคิดปักปั๊บไม่มีตกครับผมรับประกัน
ผมปักปุ๊บผมไม่มีแสดงว่า30 กว่าปีมานี้ผมยัง บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ผุดผ่อง แต่พี่ด้วยมีเมียสองแล้ว
มีเมียสองคนแล้ว
ครับ
มีเมียสองคนเลยเหรอ
ครับผม
คนเดียวไม่พอ
อีกคนหนึ่ง60อีกคนหนึ่งอายุ55
คนหกคนให้ห้า
เราก็ชอบคนมีอายุนะ
เลี้ยงง่ายครับตายยาก
อืม
<laughs>
ดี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 ไม่เหงาเลย
ลองคิดดูเลยครับแม่อายุ52ผม50อ่ะ
ก็มีลูกตอน2 ขวบ
เมีย60อ่ะ
อืม
พอ
เอ๊ะมันโยงยังไงวะมันจะร้อยกันยังไงวะพี่ดุ๋ย
<laughs>
มีคนบอก I love you
Thank you very much.
อาริกาโตโกไซมัสอาริกาโตโกไซมัส
โอ้ใส่มัด
ไซมัส
ใส่มัดไม่ใช่ใส่นัดอ๋อใส่นัดเปล่า
ไซนัสเปล่าอันนั้นไซนัสจมูกเปล่า
เรานึกว่าใส่นัดโอ้ขอบคุณมากครับดอกกุหลาบหัวใจ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออขอบคุณครับขอบคุณครับโหคิดรู้แล้วต่อไปคิดไลฟ์ในกองคิดไม่เหงาแล้วคิดวิ่งหาพี่ดุยก่อนเลยคิดวิ่งหาพี่ดุยเลย
โอ้โห ขอบคุณมากครับ ไม่เหงาแล้ว ดูคนโหดูโหด้วย
อืม
โหขอบคุณอย่างสูงเลยครับโหให้มารัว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 
มีบอก love from พระราม2ด้วยเมื่อกี้
โอ้ขอบคุณมากครับ
<laughs> พี่ดุยบ้านอยู่ไหนเนี่ยพี่ดุย
ผมอยู่วงเวียนเย้ย
วงเวียนใหญ่เอ้ยวงเวียนใหญ่ทำไมสำเนียงเป็นเงิน
กับ บ้านผมอยู่ใต้ครับผม
อ๋ออยู่ตายอ๋อเป็นคนตายนี่ก็คนตาย
ครับอยู่ใต้ คนใต้
ใช่ตอนแรกไม่ตายแต่พอรถชนตายเลย
ตายเลย
เป็นคนตาย
คนตายแต่ไม่ตาย
ไม่ตอนแรกไม่ตาย ข้ามดีกว่ากินข้าวดีกว่า
<laughs> กองรองอาหาร
อืม
ครบอาหารห้าหมู่
กองอาหารอร่อยมากเลยครับใช่เพราะว่าอย่างนี้ถ่ายไก่แฟนๆไม่ได้ส่งกับข้าวมาก็เลยกินข้าวกองอร่อยมาก
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่เดี๋ยวปิดกล้อง จัดเต็มนะพี่ดุย
อืม
4 คัน
อืม4 คันเนี่ยไม่ใช่อาหารนะเบียร์
พี่
<laughs> เราเล่น
โอ
หนูตาลุกวาวเลย
้
ตาลุกวาวเลย
<laughs>
ขอบคุณมากพี่ดุยพี่ดุยน่ารักมากเลยอ่ะพี่ดุยน่ารักมาก
ครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูแลคุณพ่อนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาทักกันใหม่บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บกินข้าวเที่ยงด้วยครับนะ
ขอบคุณครับ
คนไหนมีหวยเด็ดหวยอะไรก็บอกพี่คิด
ผมซื้อไปแล้ว2 ใบเมื่อกี้มีคนเดินมาไม่อยากบอกอ่ะ
เลขอะไรพี่
รอบนี้เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวเพื่อถูกไง
โอ้ยังไงอย่าลืมผมนะ
ใช่ ได้ถ้าถูกเดี๋ยวแบ่งพี่ดุยก่อนเลย200น้อยไปปะ
แล้วแต่พี่แล้วกัน <laughs> เฮ้ยนี่เขากำลังมาแรงอะเนี่ยมันก็เป็นกุมารทองในตัว
โอ้ย รู้จักวานทอง
ใช่
มีกุมารทองในตัวด้วยเหรอ
ใช่เพราะผมดูโหเฮงนะ เนี่ยเป็นโหเฮงดูโหเฮงก็มีกุมารทองในตัวพี่วิก็บอกเลยเวลาจะพูดเลขอะไรมาก็จะถูกตลอดเลย
ใช่แต่ว่าแบบหยิบให้คนอื่นอ่ะถูกคิดเองอ่ะซื้อมาหลายงวดแล้วไม่ถูกเลย
ดูดิ ดวง
ดวงให้
แต่อยู่กับคิดมา8 ปีก็ไม่เคยหยิบให้แม่ถูก
ดวงหน้าทอง
อ๋อหน้าทองฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอลงไหล ให้ทองที่แปะนะโอ้ยจิ้มมะเนี่ย
โอ้ย
ขอบคุณครับพี่ดุยขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮฮาไหมทุกคน เป็นอย่างเงี้ยทั้งวันกองเนี้ย ไม่เมื่อวานคือรถมันติดมากตอนอยู่ที่ตึกแกรมมี่ใช่ไหมพี่สิงห์ก็เลยติดรถไปลงใกล้ๆแถวๆบ้านคิดอะไรเงี้ยแต่ว่า พอใกล้จะถึงบ้านอ่ะก็เลยเรียกรถแก๊ปเพื่อให้มันมารับพอดี แต่ว่าเหมือนแก๊ปมันช้ามากครับประมาณแบบต้องรอเป็น10 นาทีเลยอ่ะจะถึงบ้านแล้ว พี่สิงห์ก็เลยเข้าไปรอในบ้าน ก็คือวันนี้ คิดมาถ่ายเร็วไงแล้วมันไกลมากก็เลยขอตัวรีบไปนอนก็บอกพี่สิงห์มาอยู่ข้างล่างเลยแล้วก็ เดี๋ยวให้ฝากเตปิดแอร์ปิดอะไรให้เสร็จด้วยนะเดี๋ยวคิดขึ้นไปอาบน้ำเลยจะอาบน้ำนอนเลยอะไรเงี้ยครับ พี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยถึงบ้านปุ๊บคิดขึ้นข้างบนเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่กันข้างล่างฝากปิดบ้านด้วยอะไรเงี้ย ตื่นเช้ามาก็เห็นในโซเชียลพร้อมกับทุกคนครับ <laughs> ไอ้พี่สิงห์เขาชอบมัฟฟินไงเขารักมัฟฟินเปิดประตูบ้านไปปุ๊บคำแรกที่พูดถังแก๊สลูกคำแรกเลย แต่ภูโตถูกมองด้วยหางตา <laughs> ไปทำแผลเขาไว้ ภูโตอ้อนพี่สิงห์ด้วย ต้องง้ออ่ะภูโตอ่ะ ภูโตต้องง้อพี่สิงห์ยาวหน่อยเพราะว่าไปทำหลังเขาเป็นแผลเวอะเลย โดนบูลลี่ก็ไม่แปลกอ่ะไปข่วนหลังเขาซะยับเลยภูโตอ่ะ โอเคครับทุกคนที่กินข้าวเสร็จแล้วนะ เดี๋ยว
ไม่ไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนฟันดำทาตัวดำด้วย
ฟันดำ
เป็นกำลังใจให้ด้วยว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน เดี๋ยวมาละอีกนะนี่วันนี้กินเยอะนะวันนี้ข้าวหมด ไข่เหลือครึ่งนึง ไก่ เหลือนิดหน่อย ไปก่อนนะเดี๋ยวจะแวะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกคนด้วยนะครับ ขอให้วันนี้เป็น วันที่ดีของทุกคนนะครับ